ปู่ครับ ถวาย
เอาหน้านั่งคุณนั่งก็ได้
ออกหน่อยครับ
เดี๋ยว
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายได้
อะไรในมือครับ เอาออกเลยครับ เอาออกเลยครับเอาออกเลย
มาวันนี้วันเกิดนะ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย เอานมเด็กเด็กเอานมไปกินเลยนะครับยกน้ำรอเลยครับ <coughs> แพ็คนี้ยกรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ หลายๆแพ็คเกาะไว้ครับจับไว้จับไว้นะครับเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับจับไว้เคาะไว้ค่อยปล่อยนะครับ อันนี้ถวายใช่ไหมครับ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาถวายครับปู่ครับถวายครับ ฝากหน่อยครับฝากหน่อย
มันสังเกตใช่ไหม มันสังเกตว่าดูอาการแกไม่ดี
เดี๋ยวสักหน่อยจะเลิกไลฟ์ละ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา รถไม่เคาะนะครับรถไม่เคาะ ยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับยกรอเลย ยกรอเลยครับ อย่ายกไหวไหมยกไม่ไหวจับไว้นะครับจับไว้จับสองมือครับจับไว้เลย
หลวงตาสาธุเป็นบุญของลูกได้มากราบหลวงตาสาธุค่ะหลวงตา อย่าดมค่ะหลวงตา อย่าดมค่ะ
โอ้ครับ ถวาย
เอาหน้านั่งคุณนั่งก็ได้
ออกหน่อยครับ
เดี๋ยว
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายได้ถ่ายได้ ขอน้ำไปอาบ
เอาไปเลยเอาไปเลย อันนี้ไม่ได้เลย
น้ำ
เอาไหน
แล้วจอดไหนเนี่ย
นู่น
ขึ้นรถกระบะข้างหลังเลยค่ะรถขึ้นรถกระบะเลย
ตามไป
อันนี้ถวายเลยครับ
ถวายเลยค่ะ
อันนี้ฝากหกล้อ
ใส่รถหกล้อ
เออขึ้นหกล้อเลยพี่จัดการเลย
อันนี้เอาไปแบ่งกันเลยก็ได้
นี่เดี๋ยวผมเอานี้กลับ อันนี้ถวาย
ถวายค่ะ
ไปแล้ว เจ๊ไปนครพนมเปล่า จะไปนครพนมเลยไหม
ไปนครพนม อยากไป
เจ๊ใหญ่ชัยโชติก่อสร้าง
วันนี้พักที่ไหนอะคะ
ไม่รู้เลยสักพักก็บอก
ให้มาแล้วนี่ของบ้านมา